สวัสดีครับ
ว่าจะสุดสิบแปด ปีเองกดดันไหมครับต้องบอกว่า
ครับสวัสดี
ก็
กดดันไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากกว่า ไม่เต็มที่ที่สุดเพราะเราไม่มีแรง
ครับ
ที่จะเอามากดดัน
อ่าฮะเข้ามาเบรกแรกเลยนะครับตอนนี้เขา standby คอยอยู่
คือถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ตั้งแต่รอบแรกเลยเอาชนะแชมป์โลกจากเกาหลีใต้ครับมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เหมือนฝันครับแบบเล่นตามที่โค้ชบอกแก้เกมตั้งแต่ตอนซ้อมก็พยายามฝึกเตะผลักเตะ แล้วก็เหมือนตอนแรกก็หมดแรงแต่โค้ชก็แบบคือคอยแบบกระตุ้นให้เราเอาให้ได้จนครบยก
ครับชนะเกาหลีใต้มาครับแล้วมันมั่นใจไหมครับว่าตัวเองจะต้องติดเหรียญในโอลิมปิกในครั้งนี้ครับ
ก็เหมือนมีแรงฮึดครับ แต่ก็ ต้องคิดออสเตรเลียผมก็เคยแพ้มาครับก็กลับมาเอาคืนได้
อืม
แล้วก็โดมินิกันตัวใหญ่ด้วย ก็ไม่คิดว่าแบบจะผ่านมาทีละรอบจนเข้ามาชิงได้
ครับชัยชนะวันนี้เหรียญเงินที่ได้นี่ครับมันมาจากอะไรเกิดเกิดขึ้นจากอะไรจริงๆครับ
เกิด ตั้งใจซ้อมแล้วก็โค้ชที่คอยกระตุ้นสตาฟโค้ชแล้วก็โค้ชที่ยิม
ครับ
แล้วก็พ่อแม่ที่คอยช่วย สอนและผลักดันผมมาตลอด
กลับอะไรจะกลับไปนี่จะไปพูดอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ก็อยากขอบคุณมากครับ ลูกทำได้แล้ว
นี่คือความรู้สึกของน้องเทมครับจะฟังเทมไปแล้วเดี๋ยวไปฟังน้องเทนนิสมั่งเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมครับ
ได้ยินครับชัดเจนครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะเขายืนอยู่ข้างๆครับ ครับ เอา โอเค เข้าเลยพอไหมฮะ น้องเทวินอยู่ในสายแล้ว อยู่ในอยู่ในเฟรมแล้ว สองนาทีนะ โอเค โอเค ได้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 
สองนาทีจะโดนตัดเดี๋ยวเขาจะมาไล่
ขอขอเข้าสดแป๊บเดียวอาจารย์
อืม
แป๊บนึงนะ เข้าสดนะ เพราะเราติดต่อพ่ออยู่ เดี๋ยวอาจจะได้คุยกัน
ตัดก่อน ว่าตอนนี้เรามีภาพภาพต่าง
เป็นไงตื่นเต้น
ไม่มีแล้ว
ฝัน
ถือเนี่ย
มาก
บอกเข้าไปก่อนดีกว่า มันเดี๋ยวจะโดน
เริ่มเป็นเริ่มเริ่มเริ่มซ้อมทีมชาติมากี่ปี
ตัก ตักตัก ถ่ายรูปถ่ายรูปทีมงานทำงานพร้อมเพรียงภาพนิ่งนะ
啊，我肯定是有我自己的身高优势来。
พี่เทพเรียกพี่เทพเรียก
ไม่มีไม่มีโทรศัพท์อยู่กับพี่
อ่าเนี่ยไม่ใช่อำนวยวิทย์ครับนี่ว่าไง
อำนวยวิทย์
อ่า อ่าติดต่อพ่อได้แล้วถูกต้องไหมฮะเอาสายเนมไหนเนมสายเนมเบอร์อะไร
สายแนมอยู่นั่นอยู่นั่น
ไม่ใช่นี่สายนี้ห้าแปดสายนี้ห้าแปด สายนี้ห้าแปดห้ามตัดนะห้ามแปด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้าไปก่อนบอกเข้าไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับผมนะฮะกลับกันมาที่บราซิลอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เราไม่ได้รับเหรียญมาหลายวันครับวันนี้ครับ สมาคมเทควันโดทำได้สองเหรียญแล้วครับนะฮะจากเหรียญเงินและเหรียญทองแดงแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่กับน้องเทมเทวินฮะตอนนี้รู้สึกอย่างไรตอนนี้หายเหนื่อยหรือยัง
ก็ยังครับ ยังรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ยังแบบไม่คิดว่าตัวเองทำได้
นะฮะ หลังจากที่ทำได้แล้วเนี่ยคิดถึงใครเป็นคนแรก
นึกถึงพ่อแม่แบบ
นะฮะ
ทำได้แล้ว ไม่ ไม่ ตอนแรกก่อนมาก็ไม่คิดว่าเราจะแบบเข้ามาถึงชิง แล้วก็คิดแบบทีละรอบ ทีละรอบ
อือฮึ หลังจากที่ติดทีมชาติมานะฮะแล้วก็ครั้งนี้สามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกได้ภูมิใจมากน้อยแค่ไหน
ภูมิใจมากครับ เพราะเหมือนผมเพิ่งขึ้นมาประชาชนปีนี้ปีแรกครับ ก็ยัง
อือฮึ
ไม่ได้ไปแข่งซีเกมส์ เอเชียนเกมส์ ชิงแชมป์โลกครับแล้วมาแมตช์นี้ก็แบบสามารถเข้าชิงได้ก็แบบรู้สึกดีใจ
อือ
เพราะคู่แรกก็ชนะเกาหลีมาด้วย
อือฮึ
มีแรงฮึด
นะฮะการชนะเกาหลีมานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เรา ประทับใจประหลาดใจไหมฮะวันนี้
ประหลาดใจมาก ก็ไม่คิดว่าแบบจะ
ไปดับไปดับ
ชนะมาได้แบบ
ขอช้างตัวนี้
รู้สึกงงกับตัวเองครับแล้วก็มาชนะออสเตรเลียอีกก็แบบ
ให้เจ๊หนึ่ง
เพราะผมเคยแพ้ออสเตรเลียมา ก็แบบกลับมาเอาคืนได้
อือฮึแล้วมาถึงรอบชิงนะฮะวันนี้เราเป็นรองจีนมากนะฮะ คิดว่ามีโอกาสไหมก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยคิดว่ามีโอกาสชนะไหม
ก็คิดไว้แบบทำให้เต็มที่ครับ มีโค้ชก็บอกว่ามี แต่ผมก็แบบพยายามเล่นตามที่โค้ชบอกก็พยายามทำดีที่สุดแล้วครับ
อือฮึหลังจากนี้วางแผนชีวิตยังไง
ก็ ยังไม่ได้วาง
ปีนี้มีการแข่งขันที่ไหนไหม
ปีนี้ก็ไม่มีแล้วครับก็เป็นโอลิมปิก
อือฮึ นะฮะอนาคตล่ะฮะวางแผนจะเล่นทีมชาติอีกนานสักแค่ไหน
ก็ยังไม่แน่ใจ ก็จะซ้อมไปเรื่อยๆก่อนครับ แล้วรอโค้ช
อือฮึ
คัดเลือกตัวแล้วไปแข่งด้วยกันครับ
เป้าหมายต่อไปนะฮะหลังจากที่ได้เหรียญเงินแล้วต้องการเหรียญทอง
ต้องการครับ แต่ก็จะฝึกซ้อมให้ดีขึ้น
นะฮะมีอะไรผิดพลาดบ้างไหมฮะสำหรับโอลิมปิกเกมครั้งนี้
ก็เรื่องความแข็งแรงครับ แล้วก็ ประสบการณ์แบบการกระแทกการทำคะแนน
อือฮึ
ยังแบบเปิดง่ายอยู่ครับ คู่จีนก็แบบเหมือนหลุดครับ เพราะแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบ แบบเหนื่อยด้วยครับ แบบเราก็พยายามจะทำแต้ม เขาก็ทำแต้ม
นะฮะพูดถึงพ่อสักนิดหนึ่งแกเชียร์อยู่ตั้งแต่หัวค่ำเลย
ก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่มากครับ ที่ช่วยเชียร์ตั้งแต่คู่แรกยันเช้าของประเทศไทย ก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบปลื้มมาก
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่กับน้องเทวินครับก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็โอกาสต่อไปนะฮะบอกว่าจะต้องปรับปรุงและพัฒนาให้มากกว่านี้นะครับ